ติมเอ้ยมาเด้อปลาหงปลาพุดปลาเดิน
สบายดีพี่น้อง
ติมมากินข้าวด้วยกัน
สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน สุหมองกันแม่นสู้บอลพี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย
เด้อสวัสดี
หลังจากที่พากัน บุกงานมาจนเมื่อย
ข้าวเที่ยงกินกิน
กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงใช้จี้เจน จี้ได้จ้ะ
จากมันไปเอาบักน้อยๆแล้วบักน้อยๆให้ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเมื่อสุกูสุคน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว น้ำกันเด้อ มีแกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งไก่แล้วก็ ขัวจุจี
แกงหน่อไม้อ่ะพี่น้องเอ้ย
ลืมยุดจุจีใส่
ปาดพี่น้อง คือมาเป็นตาแซ่บแท้
จุจีกันได้หลายตื่นเช้า เอามันกินน้ำล้างเอาจี
แกงหน่อไม้ ขัวจุดจี ปิ้งไก่ ผักก็มีผักกระถินพี่น้องกับผักบุ้ง ปาดพี่น้องเอ้ยหมุดจองมากินน้ำกันพี่น้องสุขสุขคนแซ่บแน่นอน
แกงหน่อไม้ ตอนเที่ยง
โอ้หลายมือเลยได้พี่น้องบ่ได้กินแกงหน่อไม้เนี่ย มามามา
อยู่หน้ากินเลยเลยอันนี้
อะไรเฮ้ย
อืม
อาหารรักบ่เนี่ย
อาหารรักได้นี่
แกงหน่อไม้น่ะได้
เพิ่ง เพิ่งจะได้กินเท่านึงมัน บ่มีโอกาสไป
มัน
อย่างน้ำงูน้ำกล้วย
ยุ่งยากวันซื่นแหงเต็ก แหงบ่ได้อันนั้น กล่องก็มืดๆแจ้งๆอยู่พี่น้องเอ้ยยังได้ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคัน
พังนะฮะ
ผิดพลาดประการใดก็ได้
นั่งเหลืองอ่ะ
ล้างมือกัน ทีนี้มันคือบ่กินวะ
มันนำมาสัญญา
จี้เด้
จี้คือกัน
ว่าจะบุญลงมาบ่
จี้กับมัน
จับ
ความไปติดไกล
ไป
จี้กับมันย่างลูกกินน้ำ
น้อยให้ เจมมี่เข้ามาลินบ้านพี่น้องมื้อนี้
อืม
มาลินน้ำแม่ใหญ่
เพิ่งเราเบื่อขามา
แม่ใหญ่ก็บ่ได้ออกงานเขากะเงียบไปดู
ว่าสิเอาปลาเขามาให้แม่พี่ลืมครับ
เออ
อืม
ได้หลายเติบบ่
แรงจะเอาขามา
ปลาอยู่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่นะนี่คือออกมาไว้ไปจี้บ่เออ
ไปให้จี้เออไปให้จี้
ใช้บ่วง กูกันบ่
ว่างนะแค่นั้นละฮะ
กินเลยก็เลยกิน
ชอบเอาเด้อ ที่ฉันหลายคัน
เดี๋ยวเบิ่งขึ้นหน่อยเดี๋ยวทุ่มทอก็ได้ คนใส่ตะวันคนใส่จักที่มันจักร้อยรถ ยังมันห่อนพี่น้องเอ้ย
มาไปคุณบอกหำ
พักก็ยังน้อยยังบ่โป่งบ้านเฮาน่ะ
ไอ้จี้ว่าโป้งอะไรหน้าผม
บ่
มันหาเก็บมาให้ เท่นี้ยังบ่มีเลย
ทางบ้านกับปง
อืม
ทางของแม่
ไอ้พ่อปูเดี๋ยวเพชรเดี๋ยวเพชร
หึ
ไปกันเนี้ย
พักยัง
ซื้อน้ำตลาดเดี๋ยว
เอาบ่
ซื้อเครื่อง
เราปลูกฮะ
เรามันถูก
ไป
บ่แซ่บ
ผักบก
บ่อยากหอมเนาะ
มันคือผักแยง
กะเพรากำลัง
พักกันยังหน้าแซงบ่แซ่บแต่บ่ชอบพักกันยังอันนี้เฮาจับ
ธรรมชาติ
ยังกระแรงจับ
บ่หอมบ่
อืม
บ่อยาก
คิ้ว
บ่อยากหอมคือผักกระแยงอ่ะ
มันที่จะคิ้วๆคือมันพักกันยังตัวผู้
หน้า กระแยงหน้าปีนี่คัก
ยังหน้าปีนี่สุดยอด
ระยะกำหนึ่งเนี่ยโอ้เดี๋ยวหอมเตะดัง
บ่อยากเผ็ดมันพริกอ่อนขอใช้บักลายหนึ่งแล้วมันแห้งอ่อน
คือใครฮะใครนู่นบ่
อืมพอพอทั้ง กับมาหาสิ่งนี้
เรียกไปใช่จ้ะ แล้วเขามานำ
ว่าอย่าง
จักไปยังได้ปะนู่นก็ได้
จากไปเล่นพุ่นบ่
บ่มี
บ่มีทาง หัวจะจีกับแข็งหักเนาะ
ลืมเอาโห้ยใส่ ลืมเอาโห้ยใส่แกงหน่อไม้
นี่เขาโอ้ยตัวเด่น
โห้ยรถ
อืมแปลกเนาะ
มันแข็งแซ่บเลย
อืมแข็งว่ะจีก็
บ่อยู่บ่ให้แม่ร้อยผู้อยาก อยู่ให้มันนำ อยู่มาทัน
ไอาจารย์อาจารย์
จาน กระปาดหมูมองกัน เอาเกี่ยว เดี๋ยวปล่อยให้มันเนี่ย เป็นช่างอยากเลย
อืม ของดีไม่น้อยกลับมาเห็นเมียก่อนพี่น้อง
เป็นอยาก
มาไหม
ถ้าเอาให้เอื้อยบ่ ฮะ
เราหายแล้ว
มักพริกล้อ
อืมอืม
เหรอ
อืมมักพริกร้อน
มาไม่เข้าเฮ้ย
มาเดี๋ยว ยัง
เลือกมัน กินมาพริกล้อมพี่หรอก
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
แค่
อ้าวเป็นไกลมั้ง ไม่ได้จงมาให้
ใช่ ไม่เรียกไปใส่
จ้าจังหวะ
จากมันประดิษฐ์ไปทางไหนเข้ามา
มาเล่นย่างไปทางวิบ่ถือกระตา ถือกระตาเอากระตาเจนี่ไปดอกจะมาให้ก็
เปิดไปห้ายังค่ะ
มันมากแล้ว
มากจ้ะ
เดี๋ยวทางนี้กินแล้วเพิ่นนะจีห้า
แม่นบ่คือหายังห้องกระตาอยู่หาละไม้บ่เอาไปเอาห้องกระตาไหม
แต่ว่าเห็นเห็ดบ่จ๊ะ
เฮ็ดหยัง
คืออยู่ที่ขั้นเกาะ
อืม
<laughs>
เฮ็ดไปที่เทศกันก่อน
เราจะไปหาเอาใบผักเกาะผักกุ้มมาจ้า
เออยานว่าอยู่
อืม
ถ้าเสียนแม่กับพระท่านให้คาด
เขาเอาในวาน
บริคาดลืม
อ้าวก็บ่บ่ว่า
งานป่าวันทองงามแท้ๆ
ไป
ปักกุ้ม
บอกไก่ใช่ไหม
ไก่ยังมันนาหัวคำ
เนี่ย
ที่เราคล้องแบบนี้เมื่อลงป่าก็มี ปลาตัวเดียว
หึ
ปลาบ่ขึ้น
ไปนะ
ปลานี้
นิดน้อยจำ สามสี่นิ้ว
อืม
อืมของพวก
อืม
เราซื้อปืนล้มมานะ
ก็บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นเนาะ
ลงมือนะ
ป่ามันก็มีงาม
แปด
แบบเจ้าโต
เก้าตัวลงไปสอง
เออ
เออไปช่องปลอมมาได้ป่ะ
ไปไม่น้ำบ่แดดเนี่ยนะเลยบ่ขึ้น
มันแดดแล้วมันขึ้นบ่
อืม
บอกยิ่งนะของนะ
อืม
เออ
ลงแคมพัง
เออ
ขึ้นลาย
เนี่ยใส่เปียกประหลาดคือบุลองมึงนะ
เนี่ยเขาว่าเขาหาเอาเพื่อออกไหมนี่
อืม
เป็นทหารเปล่าเมื่อคืน ลงของ
เขาให้เอาออกบ่
ที่เฮือทหารเนี่ย แต่ไก่ดึงกันลอยออกมา
อืม
ให้ลอยน้ำเติมต่ำก็ไข่อมรบอก
น้ำยุ่งหัวกัน
ขับที่เมืองเลย สัตว์นักแฮ
บ่ลากไปบ่ขึ้น
อืม
<laughs> เนาะ
ที่เมืองบรรยากาศบนที่แฮเนาะไปมือที่แฮมา
โคมหมดหัวกับบ่เมือเขาเลยระวังเลย
อืม
โคมเหี้ยที่เมือง
อืม
จุดโคมเหี้ยพูดโพ
ไปห้องอืม
โฮมแฮก็ถือไปสามอันเนาะ เหนือหนึ่ง
อืม
เอาไปมือหนาก่อนคัน บ่เนี่ย บ้านอยากเมื่อเบิ่งงัวเนี่ยบัด เขาแล้วก็ข้ามเติบเลยนิ้วมาเบิ่งงัว
อืม
งัวบ่เป็นหยังหรอกว่า ไปน้ำเหลือ
คือห้องไก่ในเสียงกบ
ให้เวทมันอยากห่างเลยเนาะมีแต่คัดไข่
กบกับห้องเพื่อนไป
ไม่ตัวใหญ่นะ
ใกล้ๆนะ เจ้าออก
ตัวมันเนี่ยแล้วตัวมันออกของเจ้าแล้ว
ออกจากคลองกูมือนะบ่ยัก
อืม
ง่ายไรคือ
อืม
เต้นออกให้
ขึ้นไปก้นมัน
เพิ่นเอาหมดแล้ว
มาหอดตูบแล้ว
มันน่ะ
เต้นขย้วยออกจากของ
มันน่ะอ่อม
มือน่ะมีสาม
เหยียบ
ตัวแสบเลย
ไปเลยหมก
เหยียบร้อย
บ่ได้บ่ได้หักขาบ่
มือนี่ตัวหนึ่ง
อืมเอาไปขา
มือน้ำอ่อมใช่มาอื้อน่ะแซ่บอยู่เลย
ด่าไปเจ้าโก้เจ้าเขียนไปฮักคาอะไรเขียน เมื่อคือกันอืม
เปิด เปิดกล้องให้พี่น้องเบิ่งว่า กระโดดสวนกล้องออกมาเลย เต้นอุ๊บเหยียบร้อยเขาก็
ในร้อยมันก็บนฮักและขาโก้เจ้าเขียน
ตัวง่ายนะ
บ้าน
ก็บ้ากง่ายจำนี่ก็มีด่ามาเหมือน
เมื่อคืนนี่บันนาดูเขายันว่าทัน <laughs> เขาสิ่งน้ำคนกันนะเขาบอกจากทาง
อืม
แต่เขาลงทางใด จาก
สิ่งเป็นไงนะ
บ่คอขึ้นนะ ทาเด้อเพิ่นว่า
อืม
อืม
ไข่มันเลย
จาก ลงนำกันหลายคนหมู่ขึ้นมาปลาสองคน
อืม
อืม
เขากินข้าวแล้วแล้วเขาขึ้นมานะมันบ่ได้ สองคนน่ะเขาก็ได้ผู้ละเครื่องของเขา
บัดแล้วนะ
อืม
เขาได้อยู่เขา
เขามีความพยายาม
เขาก็ออกไปนอกเขาแล้ว
เวลาเห็นสองคนเลย
ไม่มาเรียกเนาะ
มากินข้าวไหม
มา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 
หาไม่บอก
เดี๋ยวน้ำไม่ไม่เอา โอ้ยจะว่าอยากกินบอกมันสักหน่อย
ถ้ามันที่ลงหาก็เก่งเลยอ่ะ คอยหาได้เนี่ย
ห้างก็ออก มาจมกับไข่มันหมด
อืม ใส่หน่อยหน่อยซะ
อุ่นมันเลย
มาหรือเรียนมาทำจ้ะ
มากินข้าวไหม
เอามา
มามาเข้ามา
แล้วก็เดี๋ยวเขาเมื่อบ้านบ่
มามา
กินกินกิน
เอาแล้ว
มาเอาทั้งได้ก็ใส่
มา
สบายดีพี่น้อง
มาโหลดมาโหลด
เสียงมันจะ
เสียง
เสียงสบายดีพี่น้องเลยมาได้กินแกงน้ำมันน้ำปลาหนุ่ยเด้อ
เขาเขาเขาเนี่ยมาไหม
เออเออไม่ยากอะไร เอาโลดเอาโลด เจนี่ อันที่เอา เจนี่เอา
กินแล้ว
เพิ่นบ่อยาก
คือแซ่บแค่แกง
ไม่
ก็แกงแซ่บจ้ะ
อย่ามึงเห็นเสียงกวบเลย
อืม
ไปบ่เพชรฮักสิบ่เด้อ มาพริกอ่อนบ่จากเพชร
ลงบ้านกันนะเก็บมา
ดีบ่กำลังเป็นบ่
เพชรจะได้มาผิดของ
เพิ่นคือบ่เก็บมาขาย
ชุก
บ่ร้าย
เออบ่หลาย
วันหนึ่งหักงานหนึ่งไปวันที่เคยกิน
เจียวเพชร
แต่ของโหดเพชร
ขอเจียวเพชรจำปา
ออกออกไปไกลเตอบ่จังได้เอาเอาเอาเครื่องยังไงนะ
เอาไว้อยู่ข้างเลยละ
มากินอยู่พังบ่กิน
กระบอกพังเลยไก่เติบและย่าง ย่างตามหิน บนมีหย่ำเลย
อืม
ทางมันเอาไปที่กับตะวันนะ
ย่างออกไป
น้ำมันคือยาวไว้ด้วยค่ะ
ติ๊ก
นกได้ว่าเราบอลทำเป็นหาดเรื่องไปทั้ง
ใครมันจะบกนะของเรา
อืม
หันแบบ
เสียบคือเก้าพี่น้องเอ้ย
ออกไปข้างนอกนะ
ยกโป้แอนจี้วะ
มอง
จักแต่ละมื้อจักกินข้าวกับหยัง
บางมื้อก็บ่มีบางมื้อก็มี
อันนี้ก็ยากพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปลิน
กินหยังเด้ว่ะ
บ่ได้ออกไปลินน้ำลูกน้ำลานเลย
ยากก็ยากแต่ก็ยากงัวยากหยัง
ร้อนอยู่กับป่นมะเขือแต่
นั่นแหละมันเสร็จ เป็นมะเขือ
เมื่อไปทำเขา
กินดูก็บ่แซ่บ
ปนใส่ปลาทูยังคัก ปนใส่ปลาทูคักเด้
ถ้าผัดมาป่นแต่มันทำมะเขือ
อืม
ใส่หยังข่อย
โอ้เสียงแอแออยู่บักขี้ดื้อ
ไปเอาได้ดวง
กิโตยไห้ละ ป้าดพี่น้อง
เออกี่โต้ยบ่
เสียบขนาด
ชื่อมันเขาห้องเล่นแบบกิโตยนะ
เห็นเห็นเห็นยาคูคอมเมนต์เด็กกิโตย เบิร์ดพี่น้องเอ้ยอ่าเถอะ
บักเกมอ๋อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปานุ่ยนั้นยับข่าวพี่น้อง
อ่ะแหงกระยับเข่าพี่น้องเอ้ยปะนุ่ยนะแซ่บลายว่าซั่น ขอบใจหลายๆพี่น้องสุภูสุคนสุมงสุบอนที่ติดตาม
เขาเป็นยังน้อยยังเห็นอ่า
ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายด
เขาเก็บ
เวีลายังก็ถ้ารถเก็บ